วันนี้เวลา 13:49 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดา ดิศกุล ณ เมรุหลวงณพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยอาการติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาสิริอายุ 81 ปี 11 เดือน หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดา ดิศกุล เป็นโอรสในหม่อมเจ้าดิศานุวัฒน์และหม่อมเจ้าลุอิสาดิศกุล เกิดเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2482 สำเร็จการศึกษาด้านบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยอินเดียนาบลูมิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มเข้ารับราชการที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ก่อนที่จะได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตลอดพระชนชีพ นับตั้งแต่ปี 2515 เป็นต้นมา หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดำรงตำแหน่งเลขาธิการ ประธานคณะกรรมการ และประธานคณะที่ปรึกษาของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ตามลำดับ เป็นกำลังหลักในการชักนำภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชน พลิกฟื้นภูเขาหัวโล้น ในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงราย ให้กลายเป็นผืนป่าต้นน้ำอันสมบูรณ์ ทั้งยังลดปัญหาการปลูกพืชเสพติดในวงกว้าง ตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้นำประสบการณ์ในการสนองงานพระราชดำริ และความสำเร็จของโครงการพัฒนาดอยตุง ไปขยายผลในประเทศเมียนมา อินโดนีเซีย และอัฟกานิสถาน ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในฐานะต้นแบบของแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับโลก รวมทั้งได้ให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาส ในการร่วมก่อตั้งมูลนิธิปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ มูลนิธิรากแก้ว และโครงการร้อยใจรัก เพื่อขยายงานการพัฒนาที่ยั่งยืนให้สำเร็จผลอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดายังเคยดำรงตำแหน่งกรรมการมูลนิธิในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้แก่มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว มูลนิธิขาเทียม และมูลนิธิธัญรักษ์ ตลอดจนดำรงตำแหน่งองค์กรการกุศลต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน อันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่มหาวชิรมงกุฎ ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับคุณหญิงพวงร้อยดิศกุล ณ อยุธยา มีบุตรชาย2 คน